สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจครับพอกันคือเก่าครับ ยังอยู่ที่เฉวงครับมื่อนี้พาพี่พาน้องไป ขอแนวทางจากปู่ฤาษีฟ้าครับขณะนี้ปู่ท่านก็อยู่ในสายครับ อยู่ในสาย พี่น้อง FC ก็ตามพศมาครับ มาฟังนำกันว่าเมื่อนี้ปู่สิเน้นหนักตัวใดครับ ปู่บอกว่าเมื่อนี้มีเลขน้ำตาเทียนพร้อมครับพี่น้องครับเตรียมสมุดประกาศมานำเด้อครับ พี่น้อง FC ครับกราบนมัสการปู่
อ้าวเจริญพรเด้อสอพาโชคเด้อสอพาอ่าสอพาโชคสอชาแนล
กราบนมัสการจ้า
ครับผม
อ่าอ่าช่องสอพาโชคนั่นละ
ครับก็เป็นยังไงเนาะปู่หลายมือมากก็บ่ได้บ่ได้โทรมาคุยกับปู่เนาะตอนนี้ก็ได้แนวทางแล้วมันว่าปู่โค้งสุดท้ายมันบ่ครับผม
แม่น โค้งสุดท้ายก็ได้แล้ว
ครับ
มันใจเป็นล้านเปอร์เซ็นต์พลาเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่แปดแล้ว อีกงวดเดียวบานนี้สิเบิดพุ่มบ้านเก่า
ครับ งวดที่แปดแล้วก็มีงวดที่เก้ามันบ่ปูสุดท้ายมันบ่ครับผม
แมนเบิดงวดสุดท้ายคืองวดที่เก้านั่นละ
อืม
โอ้ปู่ปู่ได้ขอไว้บอกค่ะ ปู่
แมนขอไว้ถ้าเปิดพุ่มเถอะตอนแรกพนละ
จ้า
เออก็เข้ากันมาเรื่อยๆแต่เลขอ่ะ มาจุดช่วงไหนงวดต้องหันหลังงวดใดศูนย์สามครับตัวเก้าละเจ็ดสองนั่นละมาจุดหันหลังงวดงวดนั่นละพอถือจอย
ครับ หัวแต่หัวแต่ผิดงวดเดียวเนาะปูเนาะ
แมนแมนแมนอ่านิมิตฝันนั่นกะกะว่ามันใจขึ้นเร็วน้ำตาเทียนอ่างวดนี้เด้อ
ครับอ่าเลขนิมิตฝันนี่เฮาก็ยัง
อ่าเลขน้ำตาเทียนสิมันใจหลายกว่า อ่าก็เลขฝันนิมิตนั่นละ
ครับ
เออเพราะว่ามันใจเพราะว่าปู่มันก็มาบอกแล้วแม่
ปู ครับผม
เป็นน้ำตาเทียนละปู่ก็ว่าถึงเราเด้อเลขระวังที่แม่
โอ้ปูนี่มานิมิตซ้ำมันบ่ครับ หลังจากที่เฮ็ดน้ำตาเทียนแล้วมันบ่ครับ
แม่นมาห้องบอกเมื่อคืนเนี่ย
โอ
ก้อนสีแกล้งประมาณตีหานี่ละ
้
ครับ
เออเฮ็ดเลขน้ำตาเทียนเห็นน้ำขึ้นช่วงสามทุ่มคนละ
อืมครับ
บัดนี้พ่อเรียกก็มาฝันปูมาห้องบอกว่าถึงเราเด้อว่าทั้งที่ละว่าสันสันทั้งนี้ละ
ปาดคือคักแต่ปูบาดนี่งวดนี้
อืม
ถึกแล้วเด้อติ
เวลาก็มันใจ เออก็จะให้ FC อ่าฟังฟังรวยๆในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ละ
ครับ
เออแก้ขึ้น เอาขึ้นเรียกงวดว่าหันน่ะ
งวดนี้แก้มือเนาะปูเนาะ
แม่นมันใจแห้งปูกับพ่อบอกพร้อมหน้าพ่อจะมันใจเพิ่มไปอีกนะ
โอ้ปูมั่นใจหลายงวนนี้
ครับ
เออ
ปูนี่หมายถึงภูมิอยู่อ่าบ้านเก่ามันบ่ปู
แม่นพุ่มสมัยเก่าบางเก่านี่ละพุ่มปูขาวที่เพิ่นมาอยู่แถวบริเวณวัดป่านี่ละ
ครับ
เออมองน้องน้ำเก่าแก่นั่นละ
พูดถึงน้ำตาเทียนปูเฮ็ดมือขึ้นนี่มันบ่ครับผม
แม่ลาถูกต้องแล้วเฮ็ดเมื่อคืนนี้
หลังจากเฮ็ดแล้วปูกับมานิมิตย่ำ
เลขก็ออกมางามงามเลขก็ได้หมุนไปจนจบครบผลละ
ครับ
มันไม่ค่อยหยุดเทียนก็ได้
อืมเป็นเลขสามโตวมันบ่ปู
สามตัวและสองตัวนั่นละ
โอ้เทั้งบนเทั้งล่างเนาะค่ะ
แม่นเพราะว่าเขาเขาอ่าเพราะว่าเขาขอพุ่มบนสามล่างสอง
ครับ
เออก็ได้ตามที่ขอเพิ่นละเข้างวดละ
ครับ
ก็ได้กางวดนี้งวดที่แปดงวดที่เก้ากะวันที่สิบหกเดือนต่อไปนั่นละสิบเอ็ดบาทเนี่ย
อีกงวดหนึ่งเนาะปูเนาะ
ครับ ยังเหลืออีกงวดหนึ่ง
เออเดี๋ยวงวดหนึ่งงวดสุดท้ายบาทเนี่ยเขาสิเขาเป็นตัวเลขเลยเนาะ
จ้า
ครับปูเว้าเลยก็ได้ครับผม
เออเรียกเรียกมาขึ้นในน้ำตาเส้นก็ได้เก้าศูนย์เจ็ด
เก้า
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด โอ้เด็กงาม
ข้างล่างได้เก้าหก
โอ้
ข้างล่างเก้าหก
เป็นเลขมากตัวนี้
แมน
เก้าศูนย์เจ็ด
น้ำตาเทียน
ข้างล่างเก้าหกเดี๋ยวย้ำอีกจังน้อยแน่ข้างบน
ครับผม
เก้าศูนย์เจ็ด
บน
เก้า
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 ศูนย์
ศูนย์เจ็ดข้างบนข้างล่างเก้าหก
ศูนย์
บน เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ด
เจ็ด ล่าง
ข้างล่างเก้าหกนั่นละ
ล่างเก้าหก
เออ
เกา
ก้ลางวันนี้ผู้มั่นใจหลายเพราะว่าน้ำตาเช่นนี่พิสดารนิ่มยับนิ่มยับนิ่มยับแลนแลนแลนไปหยุดเรียกล่างสองตัวนั่นละ
โอ้เลียนเลียนไปอยุดอยู่ที่เลขล่างสองตัวบ่ปู
แมน
โอ้
มั่นใจวันนี้แตกสามตัวแน่นอน
โอสาธุ
สาธุ สาธุ ให้แตกสามตัวเนาะปูเนาะ
เออ เออแตกสามตัวมั่นใจอ่ากะดีขอเป็นไอ
ครับ
เอ่อที่พอเถิงทำนี่นี่เพราะว่า <laughs> ที่เราเงาหลายกันแต่ที่เราบ่ค่อยเป็นบ่ค่อยคอคือหมู่ผมนะ
ปูอยากอ่านนะขออนุญาตครับ ปูขออนุญาตอยากถามนิดนึงว่าที่ปูว่าน้ำตาเทียนมันแปลกหรือพิสดารเป็นแบบไหนครับ
มันเป็นไอ้เรียนยิมยับยิมยับยิมยับเป็นสีสันขึ้นมาเนี่ยเป็นสีเอ่อโชโชแดงแดงยิมยับยับขึ้นเป็นสีขึ้นมาเลยนี่
พาด
โอ้ เป็น
อ่าเป็นสีเลยหน้าตาแค่เป็นสีแดงสี สีแดงสีเขียวนะ
โอ
สีแดงสีเขียว
้
โอ้
เป็น
สุกข้างที่เฮ็ดบ่เป็นแบบนี้เห็นบ่ปู
พอเป็นสีบ่ออก
วันนี้ออกสีเลย
อันนี้เป็นสีออกยิมยับยับเป็นสีเรียนเลยเนี่ยเป็นสียิมยับเลยนี่เป็นสีเลย
ปาดแสดงว่ามหัศจรรย์ตัวขันปูงวดนี้
แม่นกับมันใจว่าแตกสามแน่นอนวันนี้หาซื้อให้มันได้
สาม
อ่ากันผู้ใดนี่มีกระใส่นี่มันแล้วซะ
สาธุ สาธุ
อืมแต่ก็ไทยใส่นี่ละที่เฮ็ดนี่ก็ได้
จ้าอยากซอยเนาะปูเนาะ
อ่าจาก ญาติโยมทางไกลทางไกลญาติพี่น้องทางไกลทางไกลก็ได้ก็อยากออกยูทูบช่องสพระโซก็อยากให้ญาติพี่น้องทางไกลทางไกลเอฟซีสุขุสุคนเพิ่นหนีเพิ่นสินนั่นละที่ตั้งใจของหลวงปู่ก็ได้
ครับ อยากให้เพิ่นเอาไปปลดหนี้เนาะปูเนาะ
แม่นเออว่าสุดท้ายนี่ไก่เพิ่นได้พอดีซะ
ครับ
เออให้เอาเพิ่นไปใส่ซะเพราะว่าอ่าก็พอแล้วละที่ว่าสั่งวัดสั่งว่าก็ได้พอแล้วสองวันสุดอ่าสองวันสุดท้ายนี่ไก่
ครับ
FC เราไปใส่ก็บัดเนี่ย
โอ้ให้ FC เพิ่นเอาไปปลดหนี้เนาะปูเนาะเอาไปปลดหนู
จ้าสาธุ ย้ำ
แม่น
หนี้แล้วก็เอาไปซื้อบ้านซื้อซองกับผู้ใดบ่ท่านมีบ้านเนาะปูเนาะ
ไว้ก็จังซั่นล่ะความปรารถนาก็ได้อ่า
ย้ำ
ตอนนี้ก็ได้สร้างพ่อของคนแล้วละตอนอันนี้ก็คือใน FC เอาไปใส่มีซื้อบ้านซื้อซองซื้อให้ซื้อหน้าแล้วมาหากินกันตัวบ้านเนี่ย
ครับนิมนต์ย้ำอีกนะปูบนตัวใดก็ปู
อ่าเลขน้ำตาเทียนขึ้นสี เขียวสีแดง ข้างบนเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
ข้างบนข้างล่างเก้าหก
ข้างล่างเก้าหก
อันละกะทีนี้ซ้ำนี่ละบาทนี่ตามที่เบ้าตามที่เฮ็ดมา
ครับปู
มันขึ้นเนี่ยก็ได้กะสิพอซ้ำนี่เด้บาทเนี่ย
ครับท้ายคลิปปูมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC กับนิมนต์ครับผม
โอ้ยก็ฝากให้ FC สุขุสุขคนให้มีความสุขความเจริญอ่าคิดสิ่งใดประการใดจะให้สมตั้งใจปรารถนาไว้อ่าให้พันสำเร็จพันสำเร็จให้ถือหวยรวยเบอร์ปังปังรวยรวยไปพร้อมกันแล้วสอพระโชคเด้อ
ครับ สาธุ สาธุ
อ้าวสาธุเด้อเจริญพรเด้อ
ครับนมัสการครับ
อ้าสาธุ